ครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามผมมา อยู่ในขณะนี้นะฮะ ตอนนี้ก็ได้ซับ ครบพันแล้วนะครับผ่านขั้นตอนแรกแล้วนะครับ ก็อยากจะออกมา ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมกันมาตลอดนะครับ ตามให้กำลังใจกันมา ซึ่งมันก็เหนื่อยนะฮะ ทำมาต้องปีแล้วนะฮะปีกว่าเพิ่งจะได้1,000 ซับนะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับ เราทำในสิ่งที่เราชอบในสิ่งที่เรารักก็ ทำไปเรื่อยๆครับ คลิปเรามันไม่โดดเด่นอะไร นะฮะก็เป็นคลิปพื้นๆคลิป ตกปลาให้ดูกันมีเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะ ใคร ที่ อยากจะตกปลาหรือชอบตกปลามีปัญหาอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ตอบได้ก็จะตอบนะตอบได้เท่าที่ ความรู้เรามีคือ ความรู้นี่มันก็มาจาก เพื่อนๆนักตกปลารุ่นเก่งๆนะฮะ รุ่นเก่งๆที่เขามีประสบการณ์มากๆเนี่ย เราก็ดูจากเขามาแล้วเราก็เอามาทำตามมั่งมาพลิกแพลงเอามั่งอะไรมั่ง ก็พอตกได้ครับตกปลาทุกอย่างเพราะผมตกมานานแล้ว ตกปลานี่ชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะฮะตั้งแต่สมัยเด็กๆเป็น มีท้องไร่ท้องนาอยู่แถวบ้านเยอะแยะมากมายนะครับสมัยก่อนนี้นะครับ ปลาไม่ต้องซื้อกินครับ ตกเอาทำคลองเล็กคลองน้อยลำประโดงอะไรอย่างเงี้ย ท้องนาเงี้ย ก็ได้ปลากินละ แต่สมัยนี้ก็ยากหน่อยเพราะพื้นที่แถวนี้มันก็เต็มไปหมดแล้วไม่มีนาแล้ว นะฮะก็มีตามคลองคลองก็น้ำไม่ค่อยดีครับน้ำเสียบ่อยอะไรบ่อยนะครับ ก็อยากจะมาขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เป็นกำลังใจกันตลอดมา แล้วก็ อยากจะให้ นะครับติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับอย่าเพิ่งทิ้งกันนะครับ เพราะว่า คือ แค่ขั้นตอนแรกนี่ก็เป็นปีแล้ว แต่ทีนี้ว่า ไอ้นี่นะครับวิวครับยอดวิวในการรับชมอ่ะ 4,000 ชั่วโมงนะครับ 4,000 ชั่วโมงนี้ก็ไม่รู้ว่าอีกนานเท่าไหร่กว่าจะได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีอยู่แค่1,000 กว่าชั่วโมงนะฮะ ก็อยากจะให้เพื่อนที่ติดตามดูดีคลิปดูก็ ดูให้นานๆนิดนึงดูให้จบเลยก็ได้ยิ่งดีก็ถ้าคลิปสั้นๆดูให้จบเลยก็ได้ยิ่งดีนะครับ แต่คลิปยาวก็ดูตาม คือก็อย่างว่านะฮะมันบังคับใครไม่ได้นะฮะแล้วแต่ความชอบถ้าสมมติว่าชอบแนวนี้อะไรเนี้ย ก็ นะฮะ ซึ่งผมเองอะนะผมดูคลิปผมก็ดูคลิปพยายามถ้ามีเวลานะ ผมก็ดูไปเรื่อยๆดูไปจนหลับอะบางทีตอบคอมเมนต์เพื่อนบ้างอะไรบ้างเพื่อนบ้างเงี้ย ผมทำเองคนเดียวทุกอย่างเลยนะครับ ออกไปตกเองอะไรเองทุกอย่างเสร็จ เป็นแอดมินเอง <laughs> ครบครับทำคนเดียวนะฮะ คนเดียวทำทุกอย่าง เลยไม่ว่าการตัดต่ออะไรมาก็เสียเวลามากแล้วอีกอย่างหนึ่ง เราก็ไม่เก่งในเรื่องพวกนี้เท่าไหร่พอทำได้แค่นั้นเองนะครับ แล้วตอนนี้นะฮะช่วงนี้ก็ น้ำในคลองธรรมชาติส่วนใหญ่จะเสียนะฮะก็เลย เป็นคลิปปลาช่อนไปก่อนเพราะปลาช่อนเนี่ยมันเวลามันจะหายใจเนี่ยคือ ในออกซิเจนในน้ำมันน้อยพวกปลาช่อนปลาชะโดปลาอะไรพวกนี้มันขึ้นมาจิบน้ำหายใจ เป็นธรรมชาติของมันนะแต่เป็นพวกปลาเก็ด ปลาขาวปลาตะเพียนปลาอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ หลายๆชนิด ซึ่งมันไม่ได้ขึ้นมาหายใจบนผิวน้ำนะ ก็คือมันใช้ออกซิเจนเยอะถ้าออกซิเจนในน้ำน้อยเนี่ยเราไปตกนะตกชิงหลิวนะฮะ ตอนเนี้ย มันตกปลาไม่ได้ผมออกไปเนี่ยบางทีติดต่อกันเลยนะฮะ สามครั้ง 3 วันออกไปตกเนี่ย เชื่อไหมครับว่าไม่ได้ปลาสักตัวเดียว เพราะว่าน้ำเสีย น้ำมันไม่เชิงเสียทีเดียวหรอกนะฮะแต่ว่า เหมือนคนป่วยนะปลามันก็เหมือนหายใจไม่ออกอะไรบ้างมันก็ไม่ค่อยกินเหยื่อไม่ค่อยว่ายน้ำไม่อะไรเงี้ย มันเป็นเรื่องธรรมดานะ ซึ่งเราก็ต้อง เข้าใจธรรมชาติมันนะฮะเข้าใจธรรมชาติมัน ดังนั้นและช่วงนี้ก็คือน้ำเยอะ น้ำเยอะ ไม่ใช่ปลากินดีนะเพราะว่าลำคลองแถวเนี้ยแถวบ้านผมเนี่ยฮะนครปฐมเนี่ยนะฮะ มันแม่น้ำหลักแม่น้ำใหญ่มันคือแม่น้ำท่าจีนนะครับ แม่น้ำท่าจีนมันก็นู่นนะฮะแยกจากแม่น้ำเจ้าพระยามาอีกทีนึง น้ำจากทางข้างบนทั้งหลายมันจะมาลงทาง ปลายสุดก็คือจากนครปฐมก็ไปกระทุ่มแบน กระทุ่มแบนมหาชัยปากแม่น้ำอยู่ทางมหาชัยนะ แล้วก็จะมีทั้งแม่กลอง แม่กลองมาลงมันก็ไม่รวมกับท่าจีนหรอกครับแต่ว่ามันมาลงแม่กลองนี่มันมาชนกันอยู่ทางไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มันก็จะมาสายรวมกันแล้วก็จะไปออกที่ มหาชัยเหมือนกัน แต่น้ำทางแม่กลองจะดีกว่าเพราะว่าน้ำมาจากเขื่อนใช่ไหมฮะและอย่างระยะทางมันสั้นแต่น้ำที่มาจากทางกรุงเทพ ทางอะไรทางนู้นนะฮะแม่น้ำเจ้าพระยา มันเหมือนกับว่าฝนตกมัน น้ำมันเสีย น้ำเยอะมันก็ดันลงมาดันลงมาแล้วทีนี้เป็นปลายบางทีท่านช่วงที่ น้ำทะเลหนุนนะฮะน้ำแม่น้ำมันก็จะไม่ค่อยลงไป ใช่ไหมฮะ น้ำก็จะลงทะเลไปน้อยเพราะฉะนั้นมันก็อั้นอยู่บริเวณ นี่แหละ แถวบ้านผมอะไรเนี่ยขึ้นมาเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่น้ำเค็มดันขึ้นมาถึงบ้านเลยนะฮะถึงสิ่งที่ผมอยู่สามพรานเนี่ย แม่น้ำเค็มขึ้นมาเลยสมัยเด็กๆแต่เดี๋ยวนี้คงขึ้นมาไม่ถึงละ แต่ว่าคือน้ำมันก็เลยน้ำที่ลงมามันไหลรวมมาเนี่ยมันก็มาตกคักอยู่ ในปากแม่น้ำแล้วก็ ขึ้นมาทางบ้านทางสัมพรานทางนครปฐมนี่นะฮะ น้ำจากในเมืองออกมานี่ตัวดีเลยครับโอ้โห น้ำโสโครกมากๆ เพราะฉะนั้นคือ บางคลองนี่นะฮะบางจุดที่เป็นจุดที่คือปลาเยอะๆคลองใหญ่ๆนะ <coughs> มันถึงกับ นี่นะปลาลอยอ่ะมันจะเป็นปลาลอยปลาพวกเนี้ยจะลอยน้ำเลยฮะลอยขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำเลยเพราะช่วงนี้มือปืนพวกยิงปลานะฮะ ยิ้มเลยครับเพราะว่า มันปลามันจะลอยขึ้นมาเยอะ นะฮะ อันนี้ก็คือปัญหาการทำคลิป ของชิงหลิวนะฮะของชิงหลิว แต่ว่า คือถ้าเป็นน้ำในนงในนาอะไรเงี้ยแต่ทีนี้แถวบ้านผมก็ไม่มีนาแล้วไปต้องไปทางย่านนครชัยศรีเลยตอนนี้ว่า เดี๋ยวนี้ก็อายุมากแล้วไปไกลมันก็ไม่ไหวนะ ไปทางนครชัยศรีนั่นก็คือ มันจะมีพวกนี้นะปลาช่อนปลาชะโดก็เยอะนะสมัยก่อนผมไปตกอยู่ก็วิ่งไปตกกันอยู่ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ไหวแล้วฮะแว้นไปไม่ไหวแล้ว แล้วว่า กลุ่มเขาก็ไปทำมาหากินอาชีพอื่นบางคนก็เลิกตกปลาแล้วบางทีเขาก็ไม่ได้ตก เลิกตกไปแล้วแล้วมั่งอะไรมั่งบางทีก็ตกเล่นตามบ่งตามบ่อเล็กๆน้อยๆ ผมเองก็ ช่วงนี้ก็คือ คลิปปลาช่อนมาก่อนแล้วครับตกปลาช่อนแว้นๆเล่นสนุกสนุกไปก็ ให้พอมีคลิปลงบ้างอะไรบ้าง แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมเองผมตกมาทุกอย่างตั้งแต่สมัยก่อนแล้ว ปลาบ่อนี่ก็ไปตกแข่งเขานะฮะตกแข่งก็ประจำครับทุกอาทิตย์เลย แต่ช่วงหลังนี้มันทางบ่อก็เลิกล่าไปเยอะแล้วก็เลยไม่ค่อยมีการแข่งขันกันเท่าไหร่ ตอนนี้ก็มีแข่ง อยู่เหมือนกันแต่มันก็น้อยนะฮะ น้อย ตามสภาพครับส่วนมากก็ไปตกธรรมชาติ สบายใจดี นะฮะ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรครับก็ต้องขอ นะ ขอบคุณจริงๆขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะฮะแล้วตอนนี้อ๋ออันนี้ก็ต้องขอรวมอันนี้ฝากถึงเพื่อนใหม่นะฮะ ที่เข้ามา subscribe ให้ผมนะครับ ไม่ต้องบอกอะไรเลยนะครับเพราะมันผิดกฎนะครับมันเป็นการแลก sub นะฮะ ไอ้ที่ว่า sub หลุด sub หลุดนี่มันหลุดมาจากตรงนี้นะฮะคือถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆ add เข้ามาไอ้ กดติดตามมานะฮะ แล้วก็คอมเมนต์ว่า ฮะติดตามให้แล้วนะฝาก มา ดูช่องบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยถ้าเป็นพูดในลักษณะนี้มันเป็นผิดกฎของ YouTube นะเพราะฉะนั้นที่มาติดตาม ทีแรกมันจะขึ้นไปเสร็จแล้วทีนี้ว่า เนี่ยในช่วงหลังที่ว่า sub ลด ที่มันหยุดบางทีก็หลุดโอ้ช่วงนี้ก็ยังหยุดอยู่เลยนะ ขึ้นนิดเดียว เดี๋ยวก็ลงอีกแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกแล้วขึ้นมาลงลงขึ้นขึ้นลงลงนะ เพราะมันเป็น พอตอนนี้รู้สึกว่าทาง YouTube เขาจะ ตรวจสอบเยอะเพราะฉะนั้นพอมันปิด ที่เขาขึ้นให้เราขึ้นไปแล้วนะสมมุติว่า กดมาติดตามแล้วปุ๊บเนี่ย แล้วผมไปติดตามกลับปุ๊บ แต่ว่ามีข้อความในนี้ปุ๊บเขาลบเขาตัดออกเลยฮะเขาลบทิ้งเลย และอย่างก็ การนี้เขาต้องให้ชมคลิปกัน ไม่ใช่นาทีสองนาทีนะฮะ คือสัก 4-5 นาทีหรือว่าชมยาวๆเวลามา ไอเนี่ยนะฮะกดติดตามมันเนี่ย ถ้าสมมติว่าเพื่อนใหม่นะที่เข้ามาชมนะฮะแล้วก็คิดจะติดตามถ้าติดตามผมนะคือเข้ามาคอมเมนต์เฉยๆเลยครับคอมเมนต์ตามเนื้อเรื่องมาเลยเดี๋ยวผมติดตามกลับให้เองฮะ 2-3 วันนะฮะ 2-3 วันจะติดตามกลับให้เพราะติดตาม ถ้าติดตามย้อนกลับไปเลยอย่างเงี้ย นี่แหละครับนี่ก็คือตัวหลุดเหมือนกัน ซับจะหลุดเหมือนกันเพราะฉะนั้น คือมันเหมือนเนี่ยมาปุ๊บตอบ กดติดตามกันปุ๊บผมกดตอบติดตามกลับเลยปุ๊บเนี่ยนี่แหละฮะคือตัวปัญหา คือโอ้โหยอดซับผมหายไปเยอะธรรมดาเนี่ยมันต้องขึ้นพันตั้งนานแล้ว แต่ทีนี้ว่าเนี่ยมาเจอโอ้โหผมหายไปเป็นร้อยเลยนะ ซับเพื่อนหายเป็นร้อยเลยแล้วก็ ไปเช็คหลังบ้านดูก็ไปกดดูแล้วก็กดติดตามกลับเข้าไปใหม่ อันก็ได้มั่งไม่ได้มั่งแต่ว่าถ้าเป็นข้อความที่มาว่าในทำนองแลกซับเมื่อไหร่ปุ๊บ ตัดถาวรเลยเขาตัดให้เลยเขาตัดเลย ก็คือถ้านั่นคือก็ต้องติดตามกลับเข้ามาใหม่ ตอนนี้ถ้าติดตามกลับมานะฮะเพื่อนใหม่นะครับ ก็ นี่ครับ ดูคลิปต้องดูคลิปให้ยาวๆนะครับแล้วก็ กดติดตามมา แล้วก็เม้นมาตามปกติเลยฮะคือคลิปผมคลิปตัวโอ้ลุงได้ปลาตัวใหญ่จังอะไรจัง คนที่มา กดคอมเมนต์ให้ผมอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ ว่าติดตามผมหรือเปล่าผมไม่รู้แต่ว่า ผมจะ กด ติดตามกลับแต่ว่าตอนนี้ต้องเว้นระยะสัก2 วันหรือ3 วันนะ ก็ช่วยได้นะ ก็จะพูดอะไรอีกก็ยังไม่รู้นึกไม่ออกนะครับ และอย่างเรื่องการไลฟ์สดอีกเหมือนกันนะครับบางทีอ่ะ เพื่อนๆไลฟ์สดมาบางทีผมเข้าดู มันแป๊บเดียวเองผมไม่ค่อยมีเวลาที่ว่าจะมานั่งดูนานๆนะฮะเพราะว่า คือผมตอบคอมเมนต์กับของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ ของคอมเมนต์ที่คอมเมนต์เข้ามาอะไรมาก็ ตอบช้าไปบ้างอะไรบ้างก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับถ้ายังไงผมจะดู ตอบกลับให้หมดนะครับแต่ในเรื่องของการ คอมเมนต์จากคลิปเข้ามาบางครั้งผมจะไม่ได้ตอบกลับนะครับ คือมันเยอะมากผมโอ้โหเนี่ยอย่างวันเนี้ยไม่ได้ไปตกปลาเนี่ยผมนั่งอยู่นะ อยู่ผมเปิดทั้งคอมทั้งโทรศัพท์เลยนะฮะตอบเพื่อนอะตอบทั้งในคอมทั้งโทรศัพท์อะไรทั้งหมดเลย ยังตอบไม่หมดเลย แต่ว่ามาทำนี่คลิปนี้ก่อนแล้วทีนี้คือคลิปตอนเนี้ย คลิปที่ถ่ายสำรองไว้มันก็หมดแล้ว มีอยู่อีกนิดนึง เดี๋ยวผมจะรวมๆไว้แต่ก็เลยมาลงเนี่ย มาขอบคุณเพื่อนๆก่อนนะครับทุกท่านเลยขอบคุณจริงๆมันคือกำลังใจที่ ทำให้สู้ต่อ นะฮะติดตามกัน และทุกท่านนะฮะ คลิปของเพื่อนๆทุกคนที่ผมดูนะ เดี๋ยวนี้ ผมจะดูนานนิดนึง อย่างว่านะต้องให้ได้ 4-5 นาทีแล้วก็คอมเมนต์ กลับไปอะไรอย่างเงี้ยฮะถูกใจคอมเมนต์ไปแล้วถ้าสมมุติว่าที่คอมเมนต์มาในคลิปผมบางทีผม อาจจะไม่ได้ตอบกลับนะครับ แต่ผมอ่านนะ ผมเปิดดูนี่ผมอ่านหมดเลยนะฮะแต่ว่าตอบกลับเนี่ย โอ้โหมันเยอะมันก็เยอะพอสมควรนะผมก็กดหัวใจให้ นั่นก็คือหมายความว่าผมไม่ใช่ไม่ได้อ่านนะผมอ่านหมด เราจะได้รู้ไงว่า เพื่อน เขายังรักเราอยู่ยังติดตามเราอยู่เขาคอมเมนต์มา แล้วเพื่อนๆ ที่ไม่ได้ตอบกลับในนั้นไปก็ อย่าโกรธกันนะครับอย่าเสีย ฮะ ผมก็ทำเนี่ยทำคนเดียวทำทุกอย่าง มอเตอร์ไซค์คันหนึ่งวิ่งแล้วพอดีพวกน้าเอ็มบางทีเขาก็ติดธุระติดอะไรอย่างเงี้ย นะฮะเขาก็ไปด้วยกันไม่ได้มันก็ต้องแว้นไปคนเดียวอะไรเงี้ย <laughs> นี่เมื่อ2 วันนี้ก็เนาะ ซ่อมรถไปอีก ไม่เป็นไรครับ ฝนตกด้วยช่วงนี้ฝนพายุเข้าอีกแล้วฝนตกก็คงไม่ค่อยได้ทำคลิป แต่ว่าคลิปปลาช่อนก็คงไปหาคลิปปลาช่อนเหมือนกับที่ทำนั่นนะใกล้ๆบ้านไม่ไกลบ้านนะวิ่งไปทางนู้นมั่งทางนี้มั่งของนู้นของนี้ ได้บ้างไม่ได้มั่งไม่ใช่ว่าได้ไม่ใช่ว่าเก่งนะ ได้ทุกรอบไม่มีแล้วครับ <laughs> มันก็เป็นวัฏจักรของมันนะฮะ ผมก็ไม่รู้ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากคำว่าขอบคุณขอบคุณ ขอบคุณจริงๆครับจากใจ ที่ติดตามกันมาก็นานพอสมควรนะครับผมก็ทำคลิปมาเป็นปีแล้วบางคนก็ติดตามกันมานานแล้ว แต่ผมก็ยังมีข้อสงสัยบ้างเหมือนกันอ่ะคนติดตามนี่เป็นพันแต่บางทียอดคนดูมันก็แค่100 200ผมก็ แต่ผมก็ดีใจที่ได้ยังได้100 200ที่ว่าเข้ามารับชมคลิปแต่ละคลิปนะถึงแม้มันจะไม่เยอะ กว่าจะครบ 4,000 ชั่วโมงนี้นะก็อีกเป็นปีก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่าปีพศไหนก็ไม่รู้ <laughs> ครับผม ก็วันนี้ก็คงก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้นะครับ ก็ขอขอบคุณล่วงหน้าเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็ติดตามกันเรื่อยไปนะครับ อย่าทิ้งกันนะครับ ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุด ยังไม่มีทุนทรัพย์นะครับถ้ามีทุนทรัพย์ผมอยากจะได้กล้อง ดีๆสักตัวหนึ่งซึ่ง มันจะทำภาพสวยทำภาพ slow motion ทำ อะไรสวยๆอย่างที่เขาทำได้ ต้องเก็บตังค์ก่อนนะครับตอนนี้ แต่รายได้ก็น้อยนะไม่รู้จะ ยังไงทุกวันนี้ผมใช้แค่โทรศัพท์ ถ่ายอย่างเดียวเลยนะ คอมนี่มันก็เป็นคอมใหญ่คอมเก่าแล้ว คอมโบราณนะครับ ครับผมก็ต้องขอสวัสดีไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้า <coughs> วันข้างหน้าอาจจะได้ฉลองนะครับฉลองครบ 4,000 นะครับ <laughs> ก็หวังแรงใจจากเพื่อนๆทุกคนครับครับผมสวัสดีครับ